มือใหม่นะ คนที่กำลังจะรับรถหรือว่ากำลังจะออกรถ ADV สามห้าศูนย์ นะ จริงๆ มันอาจจะเป็นแทบทุกรุ่นเลยก็ได้ แต่เช็คอย่างแรกอย่างแรกที่ต้องเช็คนะ ดูที่แฮนด์นี่มาดูที่แฮนด์ว่าแฮนด์มันตรงด้วยหรือเปล่านะ เนี่ยคันเนี้ย ถ้าเราทำให้แฮนด์ตรงอ่ะ ถ้าแฮนด์ตรงแล้วให้มาดูตรงนี้ เห็นไหมล้อหน้ามันไม่ตรง เนี่ยล้อหน้ามันไปทางนี้ ล้อหน้ามันไปทางนี้ เราสามารถให้เขาแก้ให้ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะรับรถออกมา ก็ยังไงมือใหม่ก็เช็คกันด้วย คันนี้เป็นรถของพี่เอิร์ธช่างภาพหนีเที่ยว พอดีเขาแวะมาเยี่ยมก็เลยขอดูรถเขาแล้วก็ถ่าย ส่วนของผมเนี่ยผมไปทำมาแล้วนะฮะ ไปให้ศูนย์ทำให้ประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีก็ทำเสร็จแล้ว ดูไว้เลยมือใหม่ เนี่ยล้อหน้ามันไม่ตรง แล้วเวลาขี่อ่ะแขนเราจะไม่เท่ากันนะ เออ ลองดู